สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Firm For You นะครับ และวันนี้เราจะพาไปชมการติดตั้งอุปกรณ์ฟิตเนสในโรงงานอุตสาหกรรมกัน ส่วนอุปกรณ์จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ โอเคนะครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในโรงงาน Delta Electronic กันแล้วนะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็คือทีมงานกำลังเริ่มประกอบกันที่ลู่วิ่งก่อน ลู่วิ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Mercury เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับนะครับ แล้วก็ห้องที่เราจะติดตั้งกันคือห้องด้านหน้าตรงนี้นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกัน และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับ แล้วก็ห้องนี้เป็นจะเป็นห้องที่เราติดตั้งอุปกรณ์ในห้องนี้กัน ตอนนี้ทีมงานกำลังปูพื้นด้วยแผ่นยางปูพื้นหนา ห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับปูพื้นห้องฟิตเนสโดยเฉพาะก็เดี๋ยวปล่อยให้ทีมงานทำงานแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีนึง ประกอบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลู่วิ่งแล้วตอนนี้ ทีมงานกำลังสอนการใช้งาน สอนการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับ และตอนนี้ก็กำลังทดสอบรอบเดินเบานะครับ และทดสอบปรับความชันนะครับ โดยรวมอุปกรณ์ได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดทั้งสองตัวนะครับ ก็รวมไปถึงจักรยานที่เห็นด้านข้างด้วยนะครับ อุปกรณ์ทำงานได้ดีทั้งสองตัวเลย ครับ ก็พร้อมที่จะส่งงานกันแล้ว และที่เห็นนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราประกอบติดตั้งและส่งมอบงานเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลู่วิ่งสองตัว มีชุดยิมหนึ่ง มีดัมเบลสอง แล้วก็จักรยานสองนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการอุปกรณ์ฟิตเนสสำหรับใช้ในหน่วยงานของท่านเนี่ย สามารถติดต่อกับเราเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด และสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ